เรียกว่าก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนคลับว้าว แล้วอึ้งตาโตเป็นไข่ห่านกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ เมื่อทางด้านทิมพิธาได้ออกมาประกาศกำลังคบหาดูใจกับนักแสดงสาวก้อยอรัชพร เนื่องในวันวาเลนไทน์โดยทั้งคู่โพสต์ภาพคู่ที่ร่วมโมเมนต์น่ารักด้วยกัน ลงใน IG ส่วนตัวท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่ แต่ก็มีชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าไปคบกันตอนไหน และมีการแซวจนเกิดแฮชแท็ก 14 ล้านเลือกพ่อ แต่พ่อเลือกก้อยล่าสุดเรียกว่าเสิร์ฟความหวานต่อไม่รอแล้วนะ เมื่อทางด้านพิธาควงสาวก้อย บินลัดฟ้าไปเที่ยว เติมความหวานให้คนโสดต้องอิจฉา โดยทางด้านพิธาได้โพสต์ภาพคู่สาวก้อยแนบชิด ด้วยรอยยิ้มมีความสุข พร้อมอิโมจิหัวใจสีแดง ลงไอจีสตอรี่ส่วนสาวก้อยนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์โมเมนต์คู่แบบน่ารัก ชวนเรียกมดไต่ขึ้นไอจีเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันสุดๆจ้า